และขอเสียงปรบมือนะครับให้กับการแสดงสุดตระการตานะครับกับกา แสดงวัฒนธรรมไทยในชุดสายธารมรดกไทย สายหัวใจไทยทุก gen ครับ The Flowing Legacy of Thai Spirit ในมหาปรากฏการณ์นะครับ ICONSIAM THAICONIC LoyKrathong นะครับทุกท่านครับ สวยงามมากๆ ขอเสียงปรบมือจากท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
ว้าว เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตนักแสดงทุกท่านอยู่กับเราบนเวทีก่อนได้ไหมฮะเพราะว่าเรามีอีกหนึ่งความพิเศษนะครับถ้าใครที่ได้รับชมการแสดงชุดนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักแสดงทุกๆท่านนะครับ ได้มีการสวมชุดที่มีการเรียกว่านำวัสดุเหลือใช้นะฮะกับแก้วแล้วก็พลาสติกรีไซเคิลนะครับแล้วก็ยังมีลวดนะฮะที่เหลือใช้เนี่ยนำมาออกแบบเป็นชุดของนักแสดงทั้งหมดเลยนะครับ โดยทีมคิดบวกสิบนั่นเองครับขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งนะครับ สวยงามมาก คือหลายท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นชุดทั่วไปสำหรับการแสดงการโชว์หรือเปล่า
นึกว่าไปแบบช้อปปิ้งมาในไอคอนสยามปรากฏไม่ใช่นะ
อ๋อ นี่คือจากวัสดุเหลือใช้ทั้งหมดเลยนะฮะ
โอ้โหน่าภูมิใจมากๆนะคะนี่คือสัญลักษณ์แล้วก็การเริ่มต้นที่ดีมากๆนะคะ所以您所看到现在的所有的服装呢，是由คิดบวกสิบ团队设计的，然后服装的材料呢是呃都来自回收的，例如玻璃和呃塑胶袋。So
ถูกต้อง
what you are seeing right now, ladies and gentlemen, we would like to present to you the costume that they are wearing right here. Let's start from all the performers at the back. Actually, they are really important parts so that we so that we specifically um, design that costume and use all the natural or recycled materials.
อืม
So I'd like to tell you that these are like some of the recycled glass and then recycled plastic or some of the leftover wire, ladies and gentlemen.
ว้าว
Isn't that amazing? Thank you.
ขอบคุณด้วยนะครับผมนักแสดงทุกท่านนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ขอบพระคุณนักแสดงทุกท่านมากๆค่ะ
งดงามมากๆ แล้วก็มีคุณค่าด้วยนะครับ และเห็นว่าการ upcycle นะครับการนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างสรรค์เป็นชุดมีความสวยงามมาก แต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ
โอ้โห
นางนพมาศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ น้องเบก้านะเบกกี้ REBECCA เราสวยไหมครับทุกท่านครับ
สวย
สวยมาก สวยมากเลยนะฮะโอ้โหนี่สวยมากจริงๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษครับ ชุดที่น้องสวมใส่อยู่ตอนนี้ ก็เป็นชุดที่มีความสวยงามตามแบบโบราณ ในรูปแบบร่วมสมัยนะครับ ซึ่งมีการนำกลับมาใช้ใหม่ของวัสดุ โดยใช้ไบโอพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปชมใกล้ๆแล้วก็พูดคุยความรู้สึกกันนิดนึง
สวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีครับน้องเบกกี้ครับโอ้โห
สวัสดีค่ะโอ้โห
งดงามมากงดงามมากนะครับ
ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้สึกว่าสวยสง่ามาก
จริง เห็นด้วยทั้งหมดเลยเห็นด้วยทั้งหมดเลยนะฮะเขาบอกว่ามีการนำแก้วเจียระไนจากกระจกไฟรถยนต์ครับทุกท่านครับ
น้องขอบคุณมากๆนะ เดี๋ยวคุณรถยนต์ที่เราขับขับกันนะเหรอ
ถูกต้องเลยนะครับ แล้วก็รถบรรทุกด้วยนะ
โอ้จริงเหรอคะโอ้โหทุกส่วนประกอบค่อยๆหยิบมา
โอ้โห
So we have like the glass from
ใช่แล้ว ครับ
the car that like the typical car that we drive.
อืม ถูกต้อง
So the recycled glass, we use it to create this wonderful design.
อืม
Wow.
หรือว่าจะเป็นขวดแก้วนะครับ
สวยมาก
แล้วก็วัสดุสะท้อนแสงจากปักเลื่อมโลหะเครื่องประดับศีรษะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับน้องเบกกี้ขยับด้านหน้านิดนึงครับ
สวยมาก
เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะเก็บภาพกันอยู่แน่นอน
เดี๋ยวดิฉันใช้คำว่าสวยเปลืองมากเลยอะคุณ
จริงนะครับ
เห็นด้วยไหมคะทุกท่านคะ
โอ้โห ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากจริงๆ
ใช่ใช่คุณ
เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับและ
So actually, all the recycled materials as well that you are seeing right now, we have bioplastic, we have round glass, we have truck mirrors, we have um, all the glass bottles as well to create this wonderful attire, ladies and gentlemen.
อืม
And the headpiece though is something that really special. It's lightweight as well, right?
ใช่แล้วครับอีกหนึ่งความพิเศษนะครับก็คือเครื่องประดับศีรษะครับสร้างด้วยเทคนิคหลอมขึ้นรูปนะครับเชื่อมสลักแล้วก็ฝังหนามเตยแบบตะวันตกอัญมณีครับแล้วก็ส่วนกระทบแสงจากพลอยแก้ว
นะ อืม โอ้สวยงามมาก
โครงสร้างของตัวชุดออกแบบให้มีความเบานะครับทั้งหมดนี้คือมีการนำเทคนิคแล้วก็ผ่านขั้นตอนที่มีความละเอียดพิถีพิถันในทุกๆขั้นตอนแล้วก็ใช้เวลาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความงดงามแล้วก็ยังมีความล้ำสมัยและที่สำคัญคืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ค่ะ So the headpiece that you are seeing right now, uh, using like Western technique, incorporated it with um, Thai pattern designs, um, knowledge or wisdom, and at the same time, the light reflecting material that you are seeing right now is actually uh, from uh, recycled glass jugs. So they are lightweight, and then the design um, just combine help to promote environmental sustainability uh, while we maintaining and incorporating and supporting um, the um, beautiful tradition, right?
ครับผมเอาละครับคุณฝ้ายครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญด้านนี้นะครับแล้วอีกสักครู่หนึ่งจะเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ
ขออนุญาตนะคะ ถ่ายแล้วดิฉันไม่อยากออกจากเขาเลย
นะครับซึ่ง คุณอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยรายละเอียดต่างๆนี้ยังไม่ครบนะฮะ
เดี๋ยวเราใช้เวลาเล่ากันนะ
ยังมีอีกมากมายเลยนะครับแล้วก็ชุดนี้นะครับรังสรรค์โดยคุณบุตรหลันปั้นบรรจงนะครับผู้ได้รับคัดเลือกรางวัลเพชรศิลปกรรมแห่งชาติปี
สวยงาม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขาเครื่องแต่งกายและศิลปะการออกแบบศิลปะร่วมสมัยนะครับและไทยประเพณีผู้ชนะเลิศการออกแบบชุดประจำชาติ Miss Universe Thailand ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในชุดสยามานุสตรีด้วยนะครับก็ขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งให้กับคุณบุตรหลันปั้นบรรจงนะครับ
อืม ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ผู้ร่วมรังสรรค์และก็ออกแบบชุดในครั้งนี้ขึ้นมาครับ
现在呢， Becky 女士穿着由คุณบุหลันปั้นบรรจง女士精心设计的环保泰服，就是服装的材料都是回收的。พิเศษมากๆ แล้วก็ต้องขอบคุณมาก Thank you very much คุณบุหลันปั้นบรรจง in creating and uh, putting all these wonderful materials together to create um, um, this beautiful traditional Thai attire.
เอาละและมาถึงลำดับต่อไปนะครับทุกท่านครับ เราจะขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่อีกหนึ่งหนึ่งช่วงเวลาสำคัญนะครับที่เราจะร่วมทำพิธีเปิดงานมหาปรากฏการณ์นะครับ ICONSIAM THAICONIC LoyKrathong ในครั้งนี้เพื่อที่จะร่วมกันเฉลิมฉลองเทศกาลสายน้ำสุดยิ่งใหญ่สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมไทยอย่างยั่งยืนอย่างเป็นทางการนะครับ
So, ladies and gentlemen, it's time that all of us have been waiting for. It's the official opening ceremony of this um, beautiful uh, ThaiConic Loy Krathong Festival. Let's kick off together, ladies and gentlemen.
ลำดับนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับท่านแรกครับขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการด้านนโยบายและแผนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณธีรศิลป์เทเพนนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
Ladies and gentlemen, Deputy Governor for Policy and Planning, Tourism Authority of Thailand.
ลำดับต่อมานะครับขอเรียนเชิญกรรมการผู้จัดการบริษัทไอคอนสยามจำกัดคุณสุพจน์ชัยวัฒน์สิริกุลครับ
Managing Director at ICONSIAM, welcome to the stage.
ถัดต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณกาธิพาสิงห์สุวรรณรักษาการผู้อำนวยการส่วนการท่องเที่ยวสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร
Acting Director General at Bangkok Culture, Sports and Tourism Department.
ลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณธเนศวรสรันรองเลขาธิการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
Deputy Secretary of Commerce, Board of Trade, Thailand.
ลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณวิศวัตเฉริยาโชติพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอ อี ซี Innovation Cost จำกัดครับ
Ladies and gentlemen, C E O from A E C Innovation Cost Company Limited.
และท่านต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณฐานันดรจิตแจ้งผู้จัดการฝ่ายผลิตบริษัทห้าตะขาบซินเทียนฮอจำกัดครับ
Production Manager from Hatakap Sin Tian Ho Company Limited. And ladies and gentlemen, I'd like to take this opportunity to invite to the stage Your Excellency um, to join us in launching this beautiful ceremony. Please join me in welcoming the Honorable Ambassador of Chile to the stage. Please welcome
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ
the Ambassador of France. Please kindly join us onto the stage. The Ambassador of Nepal, Ambassador of Portugal, the Ambassador of Vietnam, please welcome to the stage. ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ เข้าสู่ด้านบนเวทีค่ะ And all the honorable representatives from the following embassies. Please welcome to the stage the representative of um, the Embassy of Indonesia. Welcome to the stage. Italy, Japan, South Korea, Mexico, Peru, Switzerland, and United States of America. Welcome to the stage.
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไอคอนสยามจำกัดครับคุณสุมาวงศ์พันธ์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
เรียนเชิญนะคะ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ คุณพร้อมศักดิ์ประคองทรัพย์ค่ะ ท่านผู้แทนกรมเจ้าท่าค่ะ
และขอเรียนเชิญครับนาวาโทปริญญารักวาทินนายกสมาคมการค้าธุรกิจในแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เรียนเชิญคุณอภิชาติพัชรพินโยพงศ์ค่ะ ท่านนายกสมาคมเรือไทยค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณบัญชาฉันทดิลกกรรมการผู้จัดการโครงการสุขสยามครับ
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ ท่านแพทย์หญิงอัมพรเกียรติปานอาภิกุลค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลตากสินค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณสรสิทธิ์เหลืองรุ่งเกียรติผู้อำนวยการเขตคลองสานครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญคุณท่านดรพานุวัฒน์อ่อนเทศค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานจัดการมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครค่ะ
และขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับรวมถึงท่านคณะผู้บริหารทุกๆท่านนะครับก็ได้พร้อมกันอยู่ณบริเวณแท่นพิธีเปิดของเราแล้วนะครับซึ่ง พิธีเปิดของเรานะครับ เราจะมีกระทงครับ ซึ่งเป็นกระทงรักโลกครับ และเมื่อเราให้สัญญาณด้วยการนับถอยหลังนะครับ ท่านประธานก็จะมีการนำกระทงรักโลกนี้นำไปวางที่บริเวณกระทงใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการลอยกระทงในแม่น้ำเจ้าพระยา และเป็นพิธีเปิดงานในครั้งนี้อย่างเป็นทางการครับ
那么现在呢，我们各位领导呢会把啊、水灯，环保的水灯呢放到啊、中间，然后就是表示我们开始啊、本次活动。So ladies and gentlemen, I guess it's time that we would like to kick off this beautiful celebration together. So what I'd like to ask from you is something easy and simple. We're gonna count together and we're gonna start from five to one. Are you ready?
พร้อมไหมครับทุกท่านครับ
Are you ready?
Yes. What?
เอาละค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เดี๋ยวค่อยๆนะคะ ขออนุญาตพาทุกท่านนะคะ มาพร้อมๆกับการนับเขาดาวน์ถ้าพร้อมแล้ว let's get together and five,
Five,
four,
four,
three,
three, two, one.
two, one.
ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งนะครับ และขณะนี้ครับกับมหากรรมการไอคอนสยามไอคอนิกลอยกระทงเฉลิมฉลองเทศกาลสายน้ำสุดยิ่งใหญ่ สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมไทยอย่างยั่งยืน ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
那么各位来宾，我们今年二零二四年水灯节火关活动正式开始。
มาร่วมสืบสานนะครับประเพณีวัฒนธรรมไทยที่สวยงามนี้ไปด้วยกันนะครับด้วยการลอยกระทงรักโลกนะครับ แล้วก็ลานลอยกระทงหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่ยาวที่สุดนะฮะ
Exactly, ladies and gentlemen, that the official launch of our ICONSIAM THAICONIC LoyKrathong Festival.
เย้ในช่วงนี้ครับเชิญพี่ๆสื่อมวลชนของเราทำการเก็บมากเลยนะครับแล้วก็วันนี้นางนพมาศของเราครับ คุณเบกกี้ REBECCA ของเราสวยมากๆครับผมโอ้โห
ใช่ค่ะ โอ้โห
วันนี้สวยงามมาก
ดิฉันเคยติดตามนะแต่ในผลงานของเธอวันนี้ได้เห็นตัวจริงก็รู้สึกว่า
อืม ครับ
โอ้โห สวยประทับใจแล้วก็เหมาะสมมากๆกับการเป็นนางนพมาศประจำปีนี้ค่ะ
ใช่แล้วฮะ เรียกว่าสะกดทุกสาย